สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนวันนี้เกิดอารมณ์ดีจะมาร้องเพลงให้ฟังนะคะ
Well, the done is a boy IYAZ alongside the man J.R. Ah, yes. Now I wanna do it up, so bad. Party it up, so bad. Spend it up, so bad. So the whole world knows.
ร้องเพลงเสร็จเช้านี้หนึ่งกินเมนูข้าวต้มอกไก่ใส่ไข่ค่ะ แล้วก็ตามด้วยเวย์โปรตีนและอะโวคาโดครึ่งผล ใน1วันนะคะสำหรับหนึ่งจะทานให้หมดแค่ครึ่งผลเล็ก แบ่งเป็นทานเช้าและเย็นค่ะ วันนี้ไม่ได้มาชวนเพื่อนๆมาออกกำลังกายนะคะ แต่จะมาชวนทำ DIY จากกางเกงในค่ะ ประหยัดประหยัดสตางค์และนี่ก็คือกางเกงในไม่ค่อยได้ใส่ค่ะ
Okay.
แต่ไม่รู้ว่ามันเปื้อนอะไร กางเกงในตัวนี้นะคะ ใส่มาแค่2ครั้งเองค่ะ เพราะว่ารู้สึกใส่ไม่สบายค่ะ เพราะว่าเนื้อผ้าเขานี่หนาเกินไปค่ะทำให้เลยจัดการนำมาทำเป็นเสื้อสายเดี่ยว อุปกรณ์ก็มีแค่กรรไกรอันเดียวเองค่ะ พอดีเห็นจากในคลิป DIY แล้วชอบค่ะ แล้วเสื้อสายเดี่ยวแบบนี้ใส่ออกกำลังกายสบายดีนะคะ ดีกว่าจะทิ้งเอาไว้ในตู้เฉยๆ โดยที่ไม่ได้ใช้ประโยชน์ค่ะ
Okay.
เสร็จแล้วค่ะ แค่นี้เอง เดี๋ยวจะลองใส่ให้ดูนะคะ และนี่ก็จะเป็นกระเป๋ารองเท้า DIY ที่หนึ่งทำไว้แล้ว ผ้าห่มขาดค่ะ ก็ตัดเอาจากลายเสื้อเก่าๆมาเย็บปะ จะเป็นไลฟ์สไตล์ส่วนตัวนะคะ อยู่แบบเรียบง่ายสบายๆสไตล์หนึ่งค่ะ นี่ห้องนอนห้องทำงานแค่นี้เองค่ะชีวิต ซึ่งมันก็ไม่ได้เดือดร้อนอะไร ประหยัดสบายกระเป๋าแล้วก็ช่วยลดภาวะโลกร้อนด้วยนะคะ อันนี้ชอบเป็นคนที่ชอบวาดภาพนะคะ ในเวลาที่ว่างๆเมื่อก่อนค่ะ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะคะ ถ้าชอบก็กดไลค์ให้ด้วยนะคะ กดติดตามเพื่อรับชมคลิปการออกกำลังกายปั้นหุ่นไปเรื่อยๆไปด้วยกัน บ๊ายบายค่ะ ขอบคุณนะคะที่รับชม
They say you're only young once, young once, but we live for, we die for, we live for forever. They say you're only young once, young once, but we live for, we live for, we live.